หนังสือรวมเพลงพระราชนิพนธ์ เป็นหนังสือซึ่งรวมโน้ตเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 จำนวนทั้งสิ้น 45 เพลง หนังสือมีรูปเล่มขนาด 18.5 คูณ 26 เซนติเมตร หนา 70 หน้า ราคา 20 บาท ไม่มีคำนำและข้อมูลอื่นๆ ที่ว่าราคา 20 บาทนี้ก็ไม่ได้พิมพ์ไว้ที่ไหนนะครับ แต่เป็นตัวดินสอเขียนเอาไว้ ถัดจากหน้าปกเข้าไป มีหน้าซึ่งพิมพ์พระนามาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชบรมราชาธิราช และตัวหนังสือรวมเพลงพระราชนิพนธ์ ในหน้าก่อนปกหลังมีเครื่องหมายกรมแผนที่ทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุด และพิมพ์ที่โรงพิมพ์กรมแผนที่ทหาร กรุงเทพมหานคร พันเอกอุดมควรผดุง ผู้พิมพ์ผู้โฆษณา 2518 ดังนั้นหนังสือเล่มนี้นับถึงปัจจุบันก็มีอายุถึง 47 ปีแล้ว ต่อไปในหน้าสารบัญก็จะมี2หน้า มีชื่อเพลงและบอกเลขหน้า รวมทั้งสิ้น 45 เพลง เพลงแรกคือเพลงแสงเดือน และเพลงที่ 45 คือเพลงดุจบิดามารดร อยู่ในหน้าที่ 70 ผมได้นำตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้ชม อย่างเช่นเพลงแรกคือเพลงแสงเทียน หน้าหนึ่งก็จะมีเนื้อเพลง แล้วอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นโน้ตเพลงสากล ต่อไปเป็นเพลงยามเย็นก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน คือหน้าซ้ายมือก็จะเป็นเนื้อเพลง ส่วนหน้าขวามือก็จะเป็นโน้ตสากล ส่วนเพลงสายฝนก็จะเป็นลักษณะที่มีโน้ตสากลอยู่ทั้งสองหน้า แล้วก็จะมีเนื้อเพลงอยู่ข้างในด้วย โน้ตเพลงมหาจุฬาลงกรณ์อยู่ในหน้าที่ 17 ส่วนในหน้าที่ 18 เป็นโน้ตเพลงแก้วตาขวัญใจ โน้ตเพลงธงชัยเฉลิมพล อยู่ในหน้าที่ 27 และ 28 โน้ตเพลงเกษตรศาสตร์อยู่ในหน้าที่ 65 โน้ตเพลงเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย อยู่ในหน้า 66 โน้ตเพลงความฝันอันสูงสุด อยู่ในหน้า 67 และ 68 โน้ตเพลงแผ่นดินของเราอยู่หน้า 69 และเพลงสุดท้ายคือเพลงดุจบิดามารดรอยู่ในหน้า 70 ในโน้ตเพลงทุกหน้าด้านล่างจะมีวงเล็บไว้ว่า สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติ ผมขอจบการแนะนำหนังสือรวมเพลงพระราชนิพนธ์ ซึ่งเป็นหนังสือรวมโน้ตเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จำนวน 45 เพลงไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ถูกต้องเหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ